อายุน้อยร้อยล้านปี 6 อยู่ที่ไหน ทำธุรกิจอะไร คุณก็เป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปได้ และเจ้าของแรงบันดาลใจในวันนี้ เขาคือลูกชาวนาจากสกลนครที่ชีวิตผ่านความยากลำบากมามากมาย เขาต่อสู้กับอุปสรรคมากมาย จนทุกวันนี้เขากลายเป็นนักธุรกิจไทย ที่นำพากาแฟสมุนไพรสัญชาติไทยเจ้าแรก ไปตีตลาดลาวได้สำเร็จ ด้วยยอดขายกว่า 1 ล้านกล่องต่อปี ส่งขายไปกว่า 2,000 ร้านค้าทั่วลาว สร้างรายได้ 300 ล้านบาท
ธุรกิจแบรนด์ไทย สินค้าไทย มาปักธงชัยที่สปป.ลาวแห่งนี้แหละครับ
ยอดขายเท่าไหร่คะ
ยอดขายมากกว่า 300 ล้านครับ
ต้องขายเยอะขนาดไหนครับ
ก็วันหนึ่งเราส่งประมาณ100 ลังนะครับ
วันละ100 ลัง
1 ลังมี 40 กล่อง ปีหนึ่งปีละ 1 ล้านกล่อง
อันนี้ขอเป็นกำลังใจขอเป็นแรงใจให้กับคนดูทางบ้านแล้วกันค่ะ
ครับ
แต่ละร้านนี่เขารับกันไปของพี่กี่ลังครับ
นิดหน่อยครับไม่เยอะแต่ละร้านบิลหนึ่งก็ประมาณ 720,000 บาท
ฮะบิลละ 720,000 บาท
ก็ไม่เยอะ
ก็100 ลังนะ
ก็แค่100 ลังเอง
100 ลัง
จิ๊บ
100 ลังต่อ
1 อาทิตย์
100 ลังต่อบิลต่อ1อาทิตย์
มันภูมิใจมากนะครับ เราคนบ้านนอกอย่างผมคนที่ไม่เคยมีความพร้อมสักเรื่องกับชีวิตกับครอบครัวผมเนี่ย การเดินทางมาถึงวันนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้
มาถึงตอนนี้คงมีคนดูทางบ้านที่เขากำลังดูพี่ใจกล้าอยู่ค่ะเราอาจจะอยู่ในจุดที่พี่ใจกล้าเคยอยู่มาเลยอาจจะอยู่ในจุดที่เขาไม่มีความหวังไม่มีความเชื่อในตัวเองแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ยังไงถ้าจะให้ฝากอะไรถึงพวกเขาฝากกำลังใจพวกเขาจะพูดว่าอะไรคะ
หนึ่งเลยนะครับทุกคนควรจะมีความหวัง สองคือทุกคนควรจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนกับตัวเองว่าวันนี้คุณความหวังของคุณคืออะไรเป้าหมายของคุณชัดเจนมากน้อยแค่ไหน สามคือคุณอย่าทิ้งความเป็นศรัทธาของคุณในธุรกิจนั้นๆไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าสุดท้ายเนี่ยคุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จและมาอยู่ในจุดยืนที่ผมสามารถยืนได้ณปัจจุบันได้ถ้าคุณทำแบบผมได้อายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปต้องเป็นคุณอย่างแน่นอนครับ